อาสาฬหบาูชาวันอาสาฬหบาูชาเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของพระพุทธศาสนาตรงกับวันเพ็ญขึ้น15บห้าำเดือน8ในสมัยพุทธกาลมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น4ประการดังนี้ 1. เป็นวันที่พระบรมศาสดา ทรงแสดงพระธรรมเทศนาเป็นครั้งแรกแก่ปัญจวคีทั้งห้ารูปที่ป่าอิสิปตนะมรุกขายวันใกล้เมืองพาราณสี 2. เป็นวันที่พระบรมศาสดาทรงได้พระสาวกองค์แรกคือท่านโกนทัญญะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันองค์แรก สาเป็นวันที่มีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นรูปแรกคือพระอัญญาโกณทัญญาภายหลังจากที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้วก็ได้ทูลขออุปสมบทพระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทยกขึ้นเป็นพระภิสุรูปแรกในพระพุทธศาสนา 4. เป็นวันเกิดขึ้นของพระรัตนตรยัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบเป็นครั้งแรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีพระสงฆ์เกิดขึ้นเป็นพยานในการตรัสรู้ธรรมความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพระพุทธองค์ก็ครบถ้วนบริบูรณ์ คือไม่ใช่เพียงแค่ตรัสรู้ธรรมเพียงพระองค์เดียวอย่างพระปัจเจกพุทธเจ้าความเป็นมาของวันอาสาหาบูชานั้นเริ่มต้นจากในครั้งพุทธ,ธกาลหลังจากพระศาสดาตรัสรู้ในวันเพ็ญเดือนหกแล้วทรงเสวยวิมุตติสุขคือความสุขจากการหลุดพ้น เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์หลังจากนั้นทรงพระปริวิตกว่าธรำที่พระองค์ตรัสรู้นี้ลึกซึ้งมากหมูสัตว์ที่ยังมีกิเลสหนายากที่จะรู้เห็นตามได้เท้าสหัมบดีพรมทรงทราบความปริวิตกของพระองค์จึงมาทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ ทรงแสดงธรรมเพราะสัตว์ที่มีทุลีในจักสุน้อยยังมีอยู่เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยพระมหากรุณาในหมูสัตว์ผู้ยังเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพสามจึงทรงตรวจดูหมู่สัตว์ด้วยพุทธจักสุทรงเห็นหมู่สัตว์ที่มีกิเลสน้อยก็มี มีกิเลสมากก็มีมีอินทรีย์แก่กล้าก็มีมีอินทรีย์อ่อนก็มีที่สอนง่ายก็มีสอนยากก็มีเหมือนดอกบัวที่เกิดและเจริญเติบโตในน้ำบางพวกก็อยู่ในน้ำลึกบางพวกก็อยู่เสมอน้ำ บางพวกก็พ้นจากน้ำแล้วคือบางจำพวกยังไม่พร้อมที่จะบานบางจำพวกก็พร้อมที่จะบานเช่นเดียวกันกับหมูสัตว์ที่พอสอนได้ก็มีอยู่จึงทรงรับอาราธนาของสหับดีพรมพระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อสหัมบดีพรมกลับไปสู่พรหมโลกแล้วก็ทรงดำริว่าเราจะแสดงธรรมแก่ใครก่อนใครจะพึงรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้เร็วทรงดำริต่อว่าอาลาระดาบทและอุทกกดาบทเป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลมมีกิเลสเบาบางมานาน หากได้ฟังธรรมก็จะพึงรู้ทั่วถึงธรรมได้เร็วเราควรแสดงธรรมแก่ท่านทั้งสองก่อนเทวดาตนหนึ่งทราบพระดำริของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงอันตรธานจากวิมานมากราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าดาบททั้งสองนั้นได้สิ้นชีวิตแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูก็ทรงทราบว่าดาบททั้งสองนั้นสิ้นชีพแล้วจึงทรงดำริว่าพระดาบททั้งสองเป็นผู้ประสบความเสื่อมอย่างใหญ่แล้วเพราะถ้าเขาได้ฟังธรรมก็จะพึงรู้ได้ตลอดทั้งหมดโดยฉับพลันครั้นแล้ว จึงทรงดำริถึงปัญจัวคีทั้งห้าผู้มีอุปการะแก่พระองค์มากได้ตามมาอุปถามภ์เมื่อครั้งยังเป็นพระโพธิสัต์วก่อนตรัสรู้จึงเสด็จไปโปรดนาป่าอิสิปตนะมลึกขทายวันปัญจัวคีทั้งห้าได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแต่ไกล จึงได้นัดหมายกันและกันว่าท่านทั้งหลายพระสมณโคโดมนี้นะ่ะเป็นผู้มากมากคลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมากมากกำลังเสด็จมาพวกเรานะ่ะไม่พึงอภิวาสไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับพระองค์ไม่พึงรับบาจีวรของพระองค์ เพียงแต่วางอาสนะไว้ก็พอถ้าพระองค์ปรารถนาก็จะประทับนั่งครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปถึงด้วยพุทธานุภาพจึงทำให้เหล่าปัญจวัคคีนั้นไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตนต่างลุกข,ขึ้นต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้า รูปหนึ่งรับบาจีวรของพระผู้มีพระภาคเจ้ารูปหนึ่งปูอาสนะรูปหนึ่งจัดหาน้ำล้างพระบาทรูปหนึ่งวางตังรองพระบาทรูปหนึ่งนำกระเบื้องเช็ดพระบาทเข้าไปถวายพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งบนอาสนะ ที่ปัญจวคีจัดถวายแล้วทรงล้างพระบาทหลังจากดูแลต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพวกปัญจวคีได้เรียกพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยระบุพระนามและใช้คำว่าอาวุโสเมื่อพระปัญจวคีกล่าวอย่างนั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสห้ามพระปัญจวคีว่าดูก่อนพิสุท์ทั้งหลายพวกเธออย่าเรียกตถาคตโดยระบุชื่อและอย่าใช้คำว่าอาวุโสดูก่อนท่านทั้งหลายตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้ว พวกท่านจงเงี่ยโซสดับเราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอนจะแสดงธรรมพวกท่านปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วเหล่าปัญจาวคีได้ทูลคานพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าเอาโสโคดมที่ผ่านมานะท่านได้บำเพ็ญทุกรกิริยาอย่างยิ่งยวดแต่ก็ยังไม่อาจบรรลุธรรมอันประเสริฐก็บัดนี้นะ่ะท่านเป็นผู้มักมาก คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆชะไหนจากบรรลุธ,ธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้หลัำเมื่อพวกปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตไม่ใช่เป็นคนมากๆไม่ได้เป็นคนคลายความเพียร ไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆดูก่อนท่านทั้งหลายตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบพวกท่านจงเงี่ยโสสดับเราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอนจะแสดงธรรมพวกท่าน ปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งปรอมจัรทร์พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเช่นนี้ถึงสามครั้งแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสต่อไปอีกว่าดูก่อนท่านทั้งหลายถ้อยคำเช่นนี้ เราไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนเราเพิ่งพูดในบัดนี้เท่านั้นพวกปัญจวัคคียเมื่อได้ฟังถ้อยคำยืนยันอย่างหนักแน่นจึงยินยอมเชื่อฟังและตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาแก่ปัญจวคีตรัสถึงข้อปฏิบัติสองอย่างที่บรรพชิตไม่พึงปฏิบัติได้แก่ 1. การประกอบตนให้ผัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายเป็นธรรมอันเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุตุชน ไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 2. การทรมานตนเองให้ลำบากสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ข้อปฏิบัติของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์และทรงยกย่องทางสายกลางคือข้อปฏิบัติที่ตถาคต ได้ตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งได้แก่อริยมรคมีองค์แปดและอริยสัจสี่จบพระธรรมเทศนาท่านอัญญาโกณทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาปติผลเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในด้วยเหตุนี้เองพระรัตนตรัย จึงได้บังเกิดขึ้นครบถ้วนเป็นครั้งแรกเมื่อพระพุทธองค์ทรงประกาศธรรมจักรให้เป็นไปแล้วบรรดาเทวดาทั่วทุกชั้นฟ้าก็บรรลือเสียงตั้งแต่ภุมมะเทวาไปจนถึงชั้นพรหมโลกต่างชื่นชมอนุโมทนาทั่วทั้งหมื่นโลก,กท่า ได้ไหวสะเทือนสถานทั้งแสงสว่างอันยิ่งใหญ่หาประมาณนี้ได้ก็สว่างรุ่งเรืองไปทั่วเพราะอนุภาพของเหล่าเทวดาเมื่อเราได้ทราบประวัติความเป็นมาของวันอาสารหาบูชาแล้วพวกเราชาวพุทธทุกคนจึงควรทำจิตให้เลื่อมใสในพระรัตนตรยัย และตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพรตัตนตไตรภา,ายในโดยเร็ว